ก็สูงวัยแล้วมีปัญหาตรงเรื่องริ้วรอยเนาะตรงตาใต้ตาหน้าผากแล้วก็ในเรื่องของความหย่อนคล้อยอะค่ะ น้องๆนะคะเพื่อนๆที่บริษัทแล้วก็รีวิวของ Amarante นะคะว่าคุณหมอต้นนะคะก็มีความสามารถนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงใบหน้าของเราได้เชื่อมั่นค่ะก็เลยมาทำที่นี่นะคะ ในระหว่างที่ทำอะค่ะก็ คุณหมอมือเบามากนะคะก็จะไม่รู้สึกเจ็บเลยเหมือนกับว่าเราก็สามารถดูคุณหมอทำได้อะค่ะเข็มจิ้มเข้าไปก็ไม่เจ็บไม่รู้สึก หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะคะ ริ้วรอยต่างๆอะค่ะดูดีขึ้นใบหน้าก็ดูแบบอิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ตาเนี่ยค่ะเดิมเนี่ยดูแล้วเหมือนเหนื่อยร่วงโรยนะคะแต่ตอนนี้ก็ดูว่าสดชื่นขึ้นค่ะ ค่ะก็พอใจมากกับความสามารถของคุณหมอนะคะเชื่อมั่นได้เลยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์